ตอนที่ ยี่สิบ ชื่อตอนว่าการกลับมาของกู่ปอเหริน เช้าวันต่อมาจวนแม่ทัพวุ่นวายตั้งแต่เช้าตรู่หลังจากที่ชุยฮวาเข้าไปพบฉินมัวมัวที่ห้องส่วนตัวตามปกติ กลับไม่พบนางอยู่ในนั้น เมื่อตามไปที่ห้องของฮูหยินเฒ่า ชุยฮวาก็ยิ่งตกใจ ภายในห้องยังคงมีสภาพเดิมราวกับว่าไม่ได้ถูกใช้งานมาทั้งคืน และฮูหยินเฒ่าก็ได้หายตัวไปเช่นกัน ทหารทั้งหมดในจวนช่วยกันออกตามหา แต่ก็ไม่พบคน เรื่องนี้สร้างความฉงนให้กับคนในจวนยิ่งนัก เรื่องที่องค์หญิงฝูสู้สู้หนีตามกุนซือเซียวยังไม่ได้ข้อสรุป กลับมีเรื่องของฮูหยินเฒ่าเข้ามาเพิ่มอีกแล้ว พวกเราจะทำอย่างไรกันดี บ่าวรับใช้ที่ขึ้นไปเก็บฟืนอดไม่ไหวจึงเอ่ยขึ้นมา ข้าว่าจะลาออกจากจวนแม่ทัพแล้วกลับไปทำนาเหมือนเดิม บ่าวอีกคนที่แบกฟืนอยู่บนหลังตัดสินใจกลับไปยังบ้านเดิมของตัวเองแล้วแน่นอน แม้ว่าที่นั่นจะลำบากกว่าการอยู่ในจวนแม่ทัพก็ตาม เช่นนั้นข้าก็จะกลับไปแต่งงานเหมือนกัน ท่านแม่ของข้าให้แม่สื่อไปสู่ขอหลานสาวป้าจูให้กับข้าแล้ว นางเป็นคนขยันขันแข็ง ข้าคิดว่าพวกเราน่าจะเข้ากันได้ จวนแม่ทัพใกล้จะหมดอำนาจเต็มที พวกเขารั้งอยู่ต่อไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหลายคนที่ไม่ได้มีสัญญาซื้อขายตลอดชีพ ต่างก็พากันแยกย้ายกันไป พวกเจ้าสัญญานะว่าจะกลับมาเยี่ยมข้า จูจูเป็นสาวใช้ที่ถูกขายมาตั้งแต่เด็ก นางมีสัญญาซื้อขายตลอดชีพ จึงไม่อาจไปจากจวนแห่งนี้ได้ ชั่วแวบหนึ่งนางเคยคิดหนี แต่ก็นึกกลัวฮูหยินเฒ่าขึ้นมา จูจูเคยเห็นสาวใช้ที่เหนียวจากจวนแล้วถูกฉินมัวมัวจับกลับมา ได้ถูกลงโทษกรอกน้ำร้อนจนกลายเป็นใบ้คาตา นางจึงไม่อยากเป็นเช่นนั้น เจ้าก็ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน ไว้ข้าแต่งงานกับท่านมือปราบของศาลต้าหลี่แล้ว ข้าก็จะกลับมาเยี่ยมเจ้าเอง สาวใช้คนหนึ่งสะพายถุงผ้าขึ้นมา นางไม่มีบ้านให้อยู่ ดังนั้นเมื่อมือปราบของศาลต้าหลี่ส่งแม่สื่อมาสู่ขอนาง นางก็ได้แต่ตกลงไป ถึงแม้ว่านางจะต้องแต่งให้คนที่มีอายุมากกว่าตนถึงสิบห้าปีก็ตาม ข้าเองหากมีโอกาสก็จะกลับมาเยี่ยมเจ้าเหมือนกัน สาวใช้ที่เด็กสุดในที่นี้ร้องไห้ออกมา นางต้องกลับไปยังหอสุขสรานอีกครั้ง เพราะนางไม่มีที่ให้ไป นางยอมกลายเป็นนางลมใช้ร่างกายเพื่อประทังชีวิตดีกว่าต้องมาอดตายและไร้อนาคตอยู่ในจวนแห่งนี้ เมื่อทุกคนจากไปแล้ว เรือนส่วนในยามนี้ก็เหลือแค่เพียงช่วยฮาวากับจูจูสองคนเท่านั้น จูจูก็ยังคงร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ไม่มีกระจิกกระใจอยากจะทำอะไร ช่วยฮาวาที่ยืนเงียบมานาน นางก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา นางกลับไปที่ห้องของตัวเองเมื่อเห็นว่าการอยู่กับจูจูก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ครั้นเมื่อถึงยามอู่ นางก็ออกเดินมาจากห้องอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ในอ้อมแขนของช่วยฮวากลับมีห่อผ้าห่อโตอีกห่อหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เมื่อนางตั้งท่าจะก้าวออกจากประตูเรือนส่วนใน จูจูก็เดินเข้ามาเห็นพอดี ช่วยฮวา นั่นเจ้าจะไปไหนกัน จูจูตกใจขึ้นมาแล้วจริงๆ มิหนำซ้ำยังเอาแต่จ้องมองถุงผ้าที่อยู่ในอ้อมกอดของช่วยฮวาไม่ละสายตา ช่วยฮวาสะบัดหน้าหนี แล้วคั่นเสียงขึ้นจมูกออกมาทันที ข้าก็จะกลับไปอยู่กับท่านน้าเขยนะสิ จวนแห่งนี้ไร้เจ้านายเสียแล้ว หากยังอยู่ต่อไปก็เหมือนตายกับตาย เจ้าไม่คิดจะตามหาท่านป้าของเจ้ากับหูหยินเฒ่าหรือไร จูจูไม่เข้าใจความคิดของช่วยฮวา เจ้าอย่างโง่นักเลยจูจู ดูก็รู้แล้วว่าพวกนางคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เมื่อจูจูเข้ามาห้าม ช่วยฮวาก็รีบสะบัดแขนทันที นางไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่แม้แต่เพียงครึ่งวัน ที่นางยอมรอให้ทุกคนจากไปจนหมดก่อน ก็เพื่อไม่อยากให้ใครเห็นว่า นางได้ทอดทิ้งท่านป้าไปแล้วก็เท่านั้นเอง จูจูถูกผลักจนกระเด็นจึงได้แต่ร้องไห้ออกมา เจ้าช่างเห็นแก่ตัวยิ่งนัก กระทั่งชีวิตป้าตัวเองก็ยังไม่สนใจ เสียงของจูจูช่วยฮวาได้ยินอย่างชัดเจน และนางเองก็เศร้าใจเช่นกัน ทว่านางก็ยังมีอนาคตที่ก้าวเดินต่อไป นางจะมาจมปลักอยู่ที่นี่ โดยไม่รู้ว่าท่านป้ายังมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่ไม่ได้แน่นอน ยกโทษให้ข้าเถอะท่านป้า หากชาติหน้ามีจริง ข้าขอกลับมาเกิดเป็นหลานให้ท่านเรียกใช้งานอีกครั้ง ช่วยฮวากลั้นเสียงสะอื้นเอาไว้แล้วก้าวออกจากจวนแม่ทัพไป จวนแม่ทัพกูที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้เหลือแค่เพียงทหารผู้ภักดีไม่กี่คน กับสาวใช้อย่างจูจูก็เท่านั้นเอง สองวันต่อมาเรื่องที่หูหยินเฒ่าของจวนแม่ทัพแดนใต้ได้หายตัวไป ถูกเล่าออกไปกันปากต่อปากจนทั่วทั้งเมืองหลวง ภายในเวลาไม่นาน ฮ่องเต้เสี่ยวเทียนคงเมื่อได้รับข่าว พระองค์ก็มีรับสั่งให้ศาลต้าหลี่เร่งสืบเรื่องนี้ทันที ส่วนเรื่องที่องค์หญิงฝูสู้ๆหนีตามเซียวหวนจงไปนั้น ก็ให้พักเอาไว้ก่อนชั่วคราว วันนี้ที่ท้องพระโรง ท่านอ๋องหกกับราชครูฝูต่างก็มาทำงานพร้อมกัน พวกเขาเจอกันหน้าประตูทางเข้าท้องพระโรง ทักทายกันพอเป็นพิธีแล้วจึงแยกย้ายกันไป เมื่อฝ่าบาทออกว่าราชการเสร็จ ท่านอ๋องหกก็ขอเข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัวทันที ฮ่องเต้เองก็มีเรื่องอยากพูดคุยกับน้องชายคนนี้อยู่เช่นกัน ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไปยังศาลารับลมที่อยู่กลางอุทยาน แล้วมีท่านอ๋องหกเดินตามหลังมา นั่งลงก่อนสิ อวินเฟย เมื่อเสด็จประทับนั่งข้างโต๊ะที่ทำจากหินอ่อนกลางศาลา ฝ่าบาทก็มีรับสั่งให้ท่านอ๋องหกนั่งลงด้วยกัน ขอบพระทัยเสด็จพี่ เซียวอวินเฟยนั่งลงตรงฝั่งตรงข้าม สีหน้าของเขาไม่ค่อยดีนัก ซึ่งฮ่องเต้เองก็ได้สังเกตเห็นมาตั้งแต่อยู่ในท้องพระโรงแล้ว เจ้ามีอะไรในใจหรือไม่ ส่งยื่นพระหัตถ์ออกไปหยิบหมากล้อมสีดำที่อยู่ข้างพระหัตถ์ขวาขึ้นมา เบื้องหน้าของพวกเขาคือกระดานหมากล้อม ที่ทั้งสองคนมักจะมาเข้าร่วมประลองฝีมือกัน น้องมีความเห็นว่าเรื่องที่หวินเท่าหายตัวไปนั้น ย่อมต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอน ท่านอ๋องหกวางหมากสีขาวลงไป ดูเหมือนว่า เจ้าจะรู้จักฮูหยินเท่าดี ฮองเตไม่ยอมปล่อยให้สิ่งใดหลุดรอดจากสายพระเนตรพระกัน ข้าเคยพบนางในพิธีแต่งงานขององค์หญิงฝูสู้ๆเท่านั้น เห็นว่านางกับราชครูฝูเคยคบหากันมาก่อน ก็เลยอดเป็นห่วงขึ้นมาไม่ได้ เขาแสดงสีหน้าไม่สบายใจออกมา ฝูกงจ้านกับฮูหยินเฒ่าเคยรู้จักกัน รับสั่งถามอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่แสดงท่าทางตกพระทัย ข้าคิดว่านอกจากจะรู้จักกันแล้ว ยังน่าจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกด้วย เสด็จพี่ไม่ได้ทรงเห็นกับตาจึงไม่รู้ว่า ในวันนั้นฮูหยินเฒ่ามองท่านราชครูด้วยสายตาอย่างไร เซียวอวินเฟยแสดงอาการอยากเล่าออกมา เมื่อฮองเต้วางหมากสีดำลงไป เขาก็วางหมากสีขาวลงไปอีกครั้ง ซึ่งหมากของเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าฮ่องเต้เซียวเทียนคงแต่อย่างใด นับได้ว่าการเดินหมากครั้งนี้ของท่านอ๋องหกมีพัฒนาการ เรื่องนี้สร้างความเกษมสำราญให้กับฝ่าบาทเป็นอย่างมาก จนอยากให้น้องชายคนนี้มาเข้าเฝ้าทุกวัน พวกเขาสองพี่น้องรักใคร่กันดี เซียวอวินเฟยก็ไม่คิดจะแย่งบัลลังก์จากพระองค์มา ฮูหยินเฒ่าตระกูลกู่มองฝูกงจ้านอย่างไรเล่า เมื่อทอดพระเนตรเห็นว่าที่ด้านข้างมีคนคอยอยู่ ฮ่องเต้เซียวเทียนคงก็โบกพระหัตถ์ให้พวกเขาออกไปทันที จ้านกงกงรีบพาขันทีคนสนิทของตนและนางกำนัลเหล่านั้นออกไป เซียวอวินเฟยยื่นหน้าเข้ามาใกล้พระพักตร์ของฮ่องเต้ ป้องมือที่ปากพลางกระซิบความ มองเหมือนยามที่ท่านกับข้าพบเจอสตรีที่ถูกใจ เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้คงไม่ธรรมดาเสียแล้วจริงๆ เซียวอวินเฟยกลับไปนั่งที่เดิมอีกครั้ง สองพี่น้องแลกเปลี่ยนฝีมือกัน ในที่สุดผู้ชนะก็ยังคงเป็นฝ่าบาทเหมือนเดิม เจ้ากลับไปก่อนละกัน ไว้ข้าได้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เมื่อไหร่ ข้าจะให้คนไปตามเจ้ามา ฮ่องเต้เสี่ยวเทียนคงรับคำสั่งเป็นประโยคสุดท้าย ก่อนที่จะเสด็จจากไป เมื่อกลับมาถึงตำหนักส่วนพระองค์ ฝ่าบาทก็มีรับสั่งให้หัวหน้าองครักษ์เสื้อแพรกับคนทั้งหมดของเขารีบเข้ามาเข้าเฝ้าทันที พวกเจ้าไปสืบเรื่องราวของฝูกงจานตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา เราต้องการรู้เรื่องนี้อย่างละเอียดในทุกๆเรื่อง เราให้เวลาพวกเจ้าสามวันเท่านั้น ฮ่องเต้เองก็ไม่คิดจะเก็บราชครูฝูผู้นี้เอาไว้อีกต่อไป ฝูกงจานทะเยอทะยานและมักใหญ่ไฟสูง พระองค์เฝ้าดูมันนานจนแทบจะหมดความอดทนเต็มที เรื่องที่ฮูหยินเฒ่ากับราชครูจะมีความพิเศษกันจริงหรือไม่นั้น เมื่อสืบออกมาแล้วพบว่าหากมันไม่จริง พระองค์จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา จ้านกงกง เจ้ารีบนำราชโองการของเราไปถ่ายทอดที่จวนราชครู เราจะแต่งตั้งให้ฝูมู่หลินเป็นเจ้าอี ให้นางรีบเดินทางเข้าวัง หลังส่งฮ่องเต้กลับตำหนักของพระองค์ไปแล้ว ท่านอ๋องหกก็รีบเดินเลี่ยงจากเส้นทางที่ขันทีและนางกำนัลชอบใช้ เพื่อตรงไปยังตำหนักเย็นทันที เขาเป็นท่านอ๋องที่ทำอะไรตามใจตัวเองมาโดยตลอด ดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจว่าเขาจะไปที่ใด เซียวอวินเฟยมาถึงตำหนักเย็นได้อย่างง่ายดาย โดยไม่มีผู้ใดระแคะระคายทั้งสิ้น ประตูสีชาติที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ทำให้เขาเกิดความรู้สึกเศร้าหดหู่ขึ้นมา ว่ากันว่าสถานที่นี้หากสตรีคนใดได้เข้าไปอยู่ นางก็จะไม่มีวันได้ออกมาอีกเลย จนกระทั่งตายไป ครั้นพอเขาผลักประตูบานใหญ่เข้าไป ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า กลับไม่ได้เป็นไปตามจินตนาการ ท้องฟ้าสีครามตัดกับสีเขียวสด และผืนดินสีน้ำตาล ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวามากกว่าที่ใด สตรีแต่งกายอย่างเรียบง่าย มีปิ่นไม้ปักอยู่บนมวยผมอย่างหลวมๆ กำลังนั่งเด็ดยอดชาอยู่ไม่ไกลนัก ครั้นเมื่อนางรู้ตัวว่า เวลานี้มีผู้มาเยือน นางก็ยืนขึ้นมา นางมีหน้าตาที่งดงามหมดจด ทั้งยังดูเจิดจ้ามากกว่าสตรีทั้งหมดที่อยู่ในวังหลัง แท้ที่จริงแล้วนั้น นางก็คือหวานกุ้ยเฟยนั่นเอง ท่านอ๋องหกใช่หรือไม่ ก่อนที่นางจะถูกปลด นางเคยเห็นหน้าเซียวอวินเฟยอยู่หลายครั้ง แม้จะยังแปลกใจอยู่มากว่าเขามาทำอะไรที่นี่ แต่นางก็ไม่ได้แสดงอาการสงสัยออกมา เป็นข้าเอง ท่านอ๋องหกเดินเข้ามาด้านใน เมื่อแน่ใจแล้วว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาคือหวานกุ้ยเฟยตัวจริง เขาก็ไม่อ้อมค้อมอีกต่อไป ท่านอ๋องหกล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อแล้วหยิบกล่องไม้ขนาดเล็กใบหนึ่งออกมา เขายื่นมันไปให้หวานกุ้ยเฟยทันที นี่มันอะไรกัน หวานกุ้ยเฟยไม่ยอมรับมา ถึงแม้ว่ายามนี้ข้าจะถูกปลดแล้ว แต่ข้าก็ยังเป็นพี่สะใภ้ของท่านอยู่ดี ความเจ้าชู้ของท่านอ๋องผู้นี้ สตรีในวังหลังล้วนรู้ดีทุกคน เซียวอวินเฟยไม่เห็นว่าตัวเองกำลังทำให้หวานกุ้ยเฟยสับสนและตกใจ เขาจึงรีบอธิบาย ขออภัยหวานกุ้ยเฟย ข้ามีบางอย่างที่อยากจะบอกท่าน ภายในห้องพักที่ไม่ได้ใหญ่นักของตำหนักเย็น เมื่อท่านอ๋องหกกลับไปแล้ว หวานกุ้ยเฟยก็ไม่มีอารมณ์ที่อยากจะทำสิ่งใดต่อไป นางถือกล่องไม้ขนาดเล็ก แล้วเดินเข้าห้องอย่างเหม่อลอย แล้วนั่งลงบนเตียง เพื่อรวบรวมสติแล้วคิดว่า วันนี้เซียวอวินเฟยเอ่ยอะไรกับตัวเองบ้าง ครั้นเมื่อได้ข้อสรุปแล้วว่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนผู้นั้น นางก็ได้แต่ทอดถอนใจ หลายปีแล้วที่นางอาศัยอยู่ที่นี่ โดยไม่มีผู้ใดรบกวน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นความต้องการของนางเอง นางชอบความเป็นอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมได้ตลอดชีวิตของนาง บรรพบุรุษของนางเป็นคนที่มาจากดินแดนตงเทียน ดังนั้นหวานกุ้ยเฟยจึงไม่ใช่คนของห้าแคว้นแห่งแดนหงซานแต่อย่างใด ท่านปู่ทวดของปู่ทวดของนาง เป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งของสำนักไร้ใจ เขาเร้นกายออกมาจากแดนตงเทียน แล้วมาตั้งถิ่นฐานแห่งใหม่ที่แคว้นฟางเฟยแห่งนี้ บรรพบุรุษท่านนั้นมีชื่อว่าหวานกวง ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้คุมกฎแห่งหอฟ้าคำราม ตามการเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้หวานกุ้ยเฟยรู้ว่า ตระกูลของตนเมื่อถึงเวลาหนึ่ง ก็จะต้องช่วยเหลือให้ทายาทของสำนักไร้ใจ กลับสู่ดินแดนตงเทียนไป หวานกุ้ยเฟยเปิดกล่องไม้ขึ้นมา ในนั้นมีหวีไม้ครึ่งหนึ่งที่ทำจากไม้จันทร์ นางหยิบหวีอันนั้นขึ้นมาเพื่อเทียบกับหวีไม้อีกครึ่งหนึ่งที่นางครอบครอง หวีไม้ทั้งสองส่วนสามารถประกบเข้ากันได้อย่างพอดิบพอดี นอกจากหวีครึ่งหนึ่งที่ใช้ยืนยันตัวตนของทายาทสำนักไร้ใจ ตามที่บรรพบุรุษสั่งเอาไว้ หวานกุ้ยเฟยยังมีแปลงสมุนไพรอีกแปลงหนึ่งที่บรรพบุรุษลักลอบนำติดตัวออกมา แปลงสมุนไพรแปลงนี้ก็คือแปลงที่นางใช้ปลูกยอดชาเข็มเงินนั่นเอง ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงในรุ่นของข้า หวานกุ้ยเฟยเก็บหวีทั้งสองส่วนกลับเข้ากล่องไป ณ จวนหลังใหญ่นอกเมือง จวนแห่งนี้คือจวนที่ไว่ซูเมิงใช้อาศัยอยู่ในปัจจุบัน นางกับเซียวหวนจงช่วยกันนำโครงกระดูกไม้แดงทั้งห้าชิ้น ออกมาตากแดดตามความประสงค์ของเจ้าของที่อุตส่าห์เข้าฝันมาบอกนาง กูป๋อเหวินอ้างว่าร่างกายของเขาจะได้ไม่มีกลิ่น หลังจากที่เขากลับมามีกายเนื้อขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนกายเนื้อของเขาจะทำมาจากอะไรนั้น นางก็ยังไม่แน่ใจ ข้ามีบางอย่างอยากจะถามเจ้า ระหว่างที่กำลังเอากระดูกท่อนแขนซ้ายออกมาตาก ไว้ซูเมิงก็มองไปทางพูดหนอนใบชา ที่กำลังตากท่อนขาทั้งสองข้างของโครงกระดูกไม้แดงทันที ส่วนกระดูกหน้าอกและกระดูกศีรษะนั้น นางก็ให้อูหมิงกับต้วนเฉิงรับหน้าที่ไป สำหรับท่อนแขนขวาที่ยังคงอยู่ภายในกายของนาง ไว้ซูเมิงคิดว่า ประเดี๋ยว นางก็จะนำออกมาจากร่างกายของตนเพื่อตากแดดเช่นกัน ฮูหยินน้อยมีเรื่องใดอยากจะถามข้า เซียวหวนจงหมุนกายกลับมา เขาตากท่อนขาทั้งสองข้างของกู่ป๋อเหวินเสร็จพอดี อูหมิงกับต้วนเฉิงที่ทำงานเสร็จแล้ว ก็หันมามองอย่างสนใจ ยกเว้นหงอี้ที่ตอนนี้ต้องทำหน้าที่รวบรวมแสงอาทิตย์เอาไว้สำหรับตากโครงกระดูกไม้แดงในตอนกลางคืน เขาจึงได้แต่เงี่ยหูฟังในรูปลักษณ์ของตาข่ายล่องหนเท่านั้น ข้าอยากรู้ว่ากายเนื้อของกูป๋อเหวินถูกเก็บไว้ที่ใด แล้วพวกเจ้าใช้อะไรเก็บรักษามัน จึงสามารถทำให้ร่างนั้นคงสภาพไว้ได้นาน นางเดินไปนั่งพักยังเก้าอี้ไม้ที่ถูกยกออกมาวางไว้เอาไว้ไม่ไกลนัก สำหรับเรื่องนี้นั้นเซียวหวนจงคลี่ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ออกมา และคอยสังเกตทุกการกระทำของเว่ยซูเมิ่งดูว่า นางจะทำอย่างไร หากรู้ความจริงในเรื่องนี้เข้ากายเนื้อของนายน้อย อยู่ที่หวานกุ้ยเฟยขอรับ คาดว่าบรรพบุรุษของนาง คงจะใช้ลงน้ำแข็งพันปีของแดนหงซานเก็บรักษาเอาไว้ เว่ยซูเมิ่งรู้สึกแปลกใจ หัวคิ้วของนางขมวดเข้าหากัน หวานกุ้ยเฟยคนนั้น นางก็เป็นคนของแดนตงเทียน เรื่องที่นางถามออกมากลับไม่ได้เกี่ยวข้องกับกูปอเหวินแต่อย่างใด พูดหนอนใบชาเสียใจยิ่งนัก ขอรับ บรรพบุรุษคนหนึ่งของนาง เคยเป็นถึงหนึ่งในห้าผู้คุมกฎของสำนักไร้ใจ มันสู้อุตส่าห์วางแผนการให้เว่ยซูเมิ่งหึงหวงนายน้อย แต่กลับไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนแม้ว่าจะผ่านพิธีการแต่งงานด้วยกันมาแล้ว แต่ความสัมพันธ์ในเชิงลึกซึ้งนั้น ดูเหมือนว่าจะยังห่างไกล เซียวหวนจงไม่รู้ว่าเขาสมควรดีใจหรือเสียใจกับเรื่องนี้แทนกูปอหวันดี ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองทว่าข้าก็ยังสงสัยอยู่อีกว่ากายเนื้อของกูป๋อเหวินทำมาจากอะไร เหตุใดหวานกุ้ยเฟยถึงสามารถรักษากายเนื้อของเขาไว้ได้นาน เว่ยซูเมิ่งถามออกมารวดเดียว กายเนื้อของนายน้อยค่อนข้างแตกต่างจากกายเนื้อทั่วไปอยู่บ้างขอรับ ร่างนั้นจะไม่มีวันเน่าเปื่อย ต่อให้ดวงวิญญาณจะแตกซ่านไปแล้วก็ตาม นี่เป็นหนึ่งในความลับสุดยอดของสำนักไร้ใจเช่นกัน เจ้าบอกได้หรือยังว่า ของที่ใช้สร้างร่างกายนั้นทำมาจากสิ่งใดกัน นางเริ่มรำคาญพูดนอนใบชาเต็มที เกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา ก็อย่าหวังเลยว่านางจะหายอดชาเข็มเงินมามอบให้ เซียวหวนจงมีลางสังหรณ์ว่าตนกำลังสูญเสียผลประโยชน์ไป เขาจึงรีบเอ่ยออกมา รากบัวบรรพกาลขอรับ มันบอกตามความจริง เว่ยซูเมิ่งพยักหน้าอย่างเข้าใจ ดูดูไปแล้วความสามารถของกูป๋อเหวินในอดีตก็คงไม่ธรรมดา ก่อนที่นางจะจากแดนตงเทียนมา ผู้อาวุโสกู่สุยเคยเล่าให้นางฟังว่า เขาก็มีหลานชายอยู่คนหนึ่งที่เก่งกาจเช่นกัน ไม่รู้ว่าหลานชายคนนั้นของกู่สุยจะใช่กูปอเหวินหรือไม่ หวานกุ้ยเฟยเก็บร่างของกูปอเหวินเอาไว้ที่ใดกัน เว่ยซูเมิ่งถามอย่างขอไปที ไม่ได้ให้ความสนใจ นางกำลังดึงท่อนแขนขวาของโครงกระดูกไม้แดงออกมาจากแขนของตน สมาธิทั้งหมดจึงจดจ่ออยู่ที่ตรงนั้น เจ็ดวันต่อมา ในที่สุดก็มาถึงวันนัดหมายที่เซียวหวินเฟยกับหวานกุ้ยเฟยได้ตกลงกันเอาไว้ วันนี้ฮ่องเต้เซียวเทียนคงก็ยังคงออกว่าราชการเหมือนเช่นทุกวัน หลังจากออกว่าราชการเสร็จ พระองค์ก็ยังมีรับสั่งให้ท่านอ๋องหกอยู่ต่อ เรื่องนี้ทำให้ราชครูฝูรู้สึกแปลกใจ เรื่องของฮูหยินเฒ่า สารต้าหลี่สรุปความออกมาแล้วว่า นางกับสาวใช้ถูกโจรภูเขามาลักพาตัวไป แล้วเรียกร้องให้ทางวังหลวงส่งทองสิบหีบไปไถ่ตัวคืน ฮ่องเต้เมื่อได้รับรายงาน พระองค์ก็ทรงเรียกขุนนางที่เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือเรื่องนี้ด้วยกันทันที หนึ่งในนั้นก็คือท่านอ๋องหกที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ฝูกงจ้านเองก็ไม่ได้อยู่ในส่วนนี้ เขาจึงไม่รู้รายละเอียดมากนัก ทว่าเมื่อคิดไปว่าห้องลับแห่งนั้นคงไม่มีผู้ใดรู้เห็น เขาจึงได้วางใจลง เซียวอวินเฟยอยู่ร่วมประชุมในห้องทรงพระอักษรนานถึงครึ่งวัน หลังจากนั้นเขาก็ออกมาชมวิวทิวทัศน์ในอุทยานเช่นเคย และเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเวลาอันแสนสุขของท่านอ๋องหก ขันทีและนางกำนัลทั้งหมดจึงเดินเลี่ยงไป เมื่อไม่มีคน เซียวอวินเฟยก็มาตามนัดทันที หวานกุ้ยเฟยที่รออยู่แล้วเช่นกัน ท่านนำของที่ต้องใช้มาด้วยหรือไม่ ข้าเตรียมมาแล้ว ท่านอ๋องหกบอกกับนาง เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพ หวานกุ้ยเฟยก็ลงมือตรวจสอบของที่ท่านอ๋องหกนำมาด้วย ด้วยตัวเองอีกครั้ง และทันทีที่ได้เวลา นางก็เดินนำหน้าท่านอ๋องหกไปยังห้องของนาง ภายในห้องนั้นยังมีเส้นทางลับที่สามารถใช้เชื่อมต่อกับด้านนอกได้อีกเส้นทาง เมื่อสามวันก่อน หวานกุ้ยเฟยก็ได้ใช้อาวุธวิเศษชิ้นหนึ่งนำร่างของกู่ป๋อเหวินออกจากแปลงสมุนไพรไป สถานที่แห่งนั้นก็คือถ้ำมรกตที่อยู่ห่างจากวังหลวงของแคว้นฟางเฟยไปหลายพันจังนั่นเอง หวานกุ้ยเฟยกับท่านอ๋องหกต้องใช้อาวุธวิเศษที่เว่ยซูเมิ่งมอบให้ เพื่อใช้เป็นพาหนะสำหรับการเดินทางให้เร็วขึ้น ครึ่งชั่วยามต่อมา เมื่อมาถึงถ้ำมรกต เซียวอวินเฟยก็ส่งยันสื่อสารให้กับพวกของเว่ยซูเมิ่ง เพื่อให้ทั้งหมดเร่งเดินทางตามมา ทันทีที่ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า หวานกุ้ยเฟยก็ลงมือประกอบพิธีกรรม ปลุกฟื้นคืนวิญญาณทันที พิธีกรรมนี้มีเพียงตระกูลของนางเท่านั้นที่ยังคงสืบต่อกันมา โครงกระดูกไม้แดงทั้งห้าชิ้นเปล่งแสงสีแดงออกมา ก่อนที่จะลอยผ่านหน้าเว่ยซูเมิ่งไป โครงกระดูกที่ถูกตากแดดมาแล้วเป็นอย่างดี ลอยเข้าไปอยู่ในกายเนื้อที่อยู่ภายในโลงน้ำแข็งอันนั้น เมื่อกายเนื้อกับโครงกระดูกประสานเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ดวงจิตที่อยู่ภายในถ้ำก็ผุดจากพื้นถ้ำขึ้นมา ดวงจิตนี้เป็นสีเขียวเข้มที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงจิตอื่นใด ดวงจิตเจ้ากิเลนเว่ยซูเมิ่งเองก็ตกใจเช่นกัน ว่ากันว่าเผ่ากิเลนขาวได้หายสาบสูญไปตั้งนานแล้ว ที่แท้ก็ยังมีอยู่นี่เอง ดวงจิตดวงนั้นลอยเข้าไปอยู่กับกายเนื้อร่างนั้นทันที ในที่สุดกูป๋อเหวินก็ฟื้นขึ้นมา เขาลืมตาโพลงแล้วลุกขึ้นนั่งด้วยท่วงท่าที่สง่างาม และสะกดใจคน ศาสตราวุธทั้งหมดในที่นั้น รวมทั้งเซียวหวนจง ท่านอ๋องหก และหวานกุ้ยเฟย ต่างก็คุกเข่าลงกับพื้นถ้ำเพื่อคำนับองค์ราชา รัศมีความกดดันที่กูป๋อเหวินแผ่ออกมาจากร่างทำให้ทุกคนต้องก้มศีรษะให้ ยกเว้นเว่ยซูเมิ่งที่นางไม่ได้รู้สึกถึงแรงกดดันนี้ และยังคงยืนนิ่งได้อย่างสง่างาม กูป๋อเหวินกวาดสายตามองเว่ยซูเมิ่งตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้วยความพอใจ เขาลุกขึ้นออกมาจากโลงน้ำแข็งแล้วมาหยุดยืนที่เบื้องหน้านาง ข้าสง่างามหรือไม่ เขาอยากได้รับคำชมจากนางจริงๆ เว่ยซูเมิ่งยังรู้สึกไม่ชิน นางจึงกรอกตามองบนแล้วเบ้ปากออกมา นางอยากพูดคุยกับโครงกระดูกไม้แดงมากกว่าการเจรจากับบุรุษที่หล่อเหลาที่สุดในใต้หล้าคนนี้ ว่าอย่างไรเล่า เขายื่นใบหน้าเข้ามาใกล้ เพื่อให้นางได้พิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้ง เว่ยซูเมิ่งทำอะไรไม่ถูกจึงถอยหลังออกมา ใครจะหาว่านางไม่มีความกล้า นางก็ขอน้อมรับด้วยความเต็มใจ ข้ายังมีอีกเรื่องที่ต้องรีบไปจัดการ ประเดี๋ยวพวกเราค่อยคุยกัน เว่ยซูเมิ่งรีบหมุนตัวเดินออกจากถ้ำมรกตทันที กูเปอเหวินหัวเราะด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำน่าฟังออกมา เขายิ่งชอบพอในท่วงท่าและการแสดงออกของเว่ยซูเมิ่งมากขึ้นทุกวัน นางมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ปั้นแต่งเหมือนกับสตรีอื่นที่เขาเคยพบเห็นมา ลุกขึ้นได้ เขาสั่งเป็นประโยคสุดท้ายก่อนที่จะเดินตามฮูหยินของตนออกไป ในที่สุด เขาก็ได้กลับมา เมื่อกูปอเหวินได้จากไปแล้ว เซียวหวนจงเป็นคนแรกที่สามารถหลุดพ้นจากรัศมีความกดดันนั้นได้ หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปช่วยพยุงร่างของถงอี้ขึ้นมา อูหมิงกับต้วนเฉิงก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วเช่นกัน ยกเว้นท่านเซียวอวินเฟยกับหวานกุ้ยเฟยที่ยังไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดั่งใจ พักที่นี่อีกสักครู่ก็แล้วกัน แรงกดดันจากกู่ป๋อเหวินส่งผลที่รุนแรงต่อร่างกายมนุษย์มากจนเกินไป ภูตหนอนใบชาตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่เป็นเพื่อนมนุษย์ทั้งสองคนนี้ก่อน แล้วค่อยกลับที่พักไป ซึ่งศาสตราวุธทั้งสามมีความคิดที่ตรงกัน พวกมันไม่เคยได้รับแรงกดดันมากถึงขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่ที่พวกมันถูกหลอมขึ้นมา ทว่าที่สำคัญก็คือเซียวหวนจงยังไม่ได้แปลงสมุนไพรมาเป็นของตัวเอง เขาจึงไม่ยอมจากไป คำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ยามอู่เท่ากับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ตำแหน่งเจ้าอี เป็นตำแหน่งพระสนมเอกลำดับที่หนึ่ง สามารถแต่งตั้งได้หนึ่งคน หน่วยมาตรวัดจีน หนึ่งจังเท่ากับ สามจุดสามสาม เมตรนะคะ